สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตยาตั้งบูชาเกียรติ จากวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต ขอนำเสนองานวิจัยเรื่องฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบของตำรับยาบำรุงไขข้อ อนุมูลอิสระเกิดขึ้นตลอดเวลาจากกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกาย และจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายต่างๆ ทำให้อนุมูลอิสระมีมากเกินกว่าที่สารต้านอนุมูลอิสระจะกำจัดออกได้ทัน และสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ นำไปสู่การเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ทั่วอวัยวะทั่วร่างกาย เช่นที่เข่าทำให้เกิดโรคปวดข้อรูมาตอยด์และโรคข้อเข่าเสื่อม ผู้วิจัยได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสรรพคุณของตำรับยาบำรุงไขข้อที่สหคลินิก การแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต เพราะว่าให้ผลบรรเทาอาการปวดเข่าปวดตึงในข้อได้ดีมาก ซึ่งเป็นอาการของโรคปวดข้อรูมาตอยด์และโรคข้อเข่าเสื่อม จึงได้นำตำรับยานี้มาศึกษาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อข้อหนึ่งศึกษาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ โดยศึกษาฤทธิ์ยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ ข้อสองศึกษาความเป็นพิษต่อเซลล์ เอ ที ดี ซี ไฟว์ โดยวิธี เอ็ม ที ที Assay ตำรับยาบำรุงไขข้อเป็นตำรับยาสมุนไพรในคัมภีร์โรคนิทานและคัมภีร์ธาตุวิภังค์ในคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ประกอบด้วยสมุนไพร สิบเก้า ชนิด สรรพคุณคือบรรเทาแก้ปวดในข้อกระดูก ปวดตึงในข้อ เป็นยาสมุนไพรบรรจุในแคปซูล เป็นผงบดหยาบ รับประทานครั้งละ สามถึงสี่ แคปซูลวันละสองครั้งก่อนอาหาร วิธีการวิจัย ได้นำตำรับยาบำรุงไขข้อมาสกัดด้วยตัวทำละลายชนิดต่างๆ ได้แก่น้ำ เอทิลอะซิเตต เอทานอล และเฮกเซน แล้วทำการหมักเป็นเวลา เจ็ด วัน กรองแล้วนำตัวเหยตัวทำละลายออก นำไปหาปริมาณสารประกอบฟีนอลิกรวม และทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพ ได้แก่ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระโดยวิธี เอ บี ที เอช และ ดี พี พี เอช ฤทธิ์ยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ และความเป็นพิษต่อเซลล์ เอ ที ดี ดี ซี ไฟว์ ผลการวิจัย ผลการทดสอบปริมาณสารประกอบฟีนอลิกรวม แสดงค่าเป็น gallic acid equivalent พบว่าสารสกัดเอทิลอะซิเตตมีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกรวมสูงสุด มีค่า gallic acid equivalent เท่ากับ สี่จุดแปดหนึ่งแปดสอง และสารสกัดน้ำมีปริมาณสารประกอบฟีนอลิกรวมต่ำสุด มีค่า gallic acid equivalent สองจุดสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัมต่อกรัม equivalent ผลการทดสอบฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระโดยวิธี เอ บี ที เอส Cation Scavenging Assay แสดงค่าเป็นวิตามิน E Equivalent Antioxidant Capacity เพราะว่าสารสกัดเอทานอลมีฤทธิ์สูงสุด มีค่า อี อี เอ ซี หนึ่งจุดแปดสองสี่หนึ่ง และสารสกัดน้ำมีฤทธิ์ต่ำสุด มีค่า อี อี เอ ซี ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดแปด มิลลิกรัมต่อกรัม ผลการทดสอบฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระโดยวิธี ดี บี พี เอช Radical Scavenging Assay แสดงค่าเป็น ไอ ซี ห้าสิบ เพราะว่าสารสกัดเอทานอลมีฤทธิ์สูงสุด มีค่า ไอ ซี ห้าสิบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่เก้า สารสกัดน้ำมีฤทธิ์ต่ำสุด มีค่า ไอ ซี ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ห้า ซึ่งเทียบกับวิตามิน E สารมาตรฐานวิตามิน E มีค่า ไอ ซี ห้าสิบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่สี่ ผลการทดสอบฤทธิ์การยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์แสดงค่าเป็น ไอ ซี ห้าสิบ ที่สารสกัดเข้มข้น สามจุดหนึ่งสองห้า หกจุดสองห้า สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร เพราะว่าสารสกัดเอทิลอะซิเตตมีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ได้ดีที่สุด มีค่า ไอ ซี ห้าสิบ สี่สิบสี่จุดสี่เก้าหนึ่งหก รองลงมาคือสารสกัดเอทิลอะซิเตตและน้ำ ส่วนสารสกัดเอ็กเซนนะคะ ไม่สามารถยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ได้ที่ทุกความเข้มข้น เทียบกับสารมาตรฐานคือ L-ไนโตรอาร์จินีน ซึ่งมีค่า ไอ ซี ห้าสิบ สิบแปดจุดสองเจ็ดสี่สี่ มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร การทดสอบความเป็นพิษต่อเซลล์ เอ ที ดี ซี ไฟว์ พบว่าที่ความเข้มข้น สามจุดหนึ่งสองห้า หกจุดสองห้า สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร พบว่าที่ความเข้มข้น หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร ทุกชนิดของตัวทำละลายมีความเป็นพิษต่อเซลล์ ATDC-5 เนื่องจากมีอัตราการรอดชีวิตของเซลล์ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบ สรุปและอธิบายผลการวิจัย จากการศึกษาข้อมูลพบว่าสารประกอบฟีนอลิกเป็นสารประกอบที่มีวงเบนซีนริงเป็นองค์ประกอบ และมีหมู่แทนที่เป็นไฮดรอกซิลกรุ๊ปอย่างน้อยหนึ่งหมู่ ทำให้มีความเป็นขั้วสูง จึงสามารถสกัดด้วยตัวทำละลายที่มีขั้ว เอทิลอะซิเตตเป็นตัวทำละลายอินทรีย์มีขั้วเล็กน้อย เอทานอลมีขั้วปานกลาง เป็นตัวทำละลายที่ดีมากเมื่อเทียบกับน้ำ โดยมีความจำเพาะในการละลายมากกว่า และพบว่าสารประกอบฟีนอลิกโดยเฉพาะกลุ่มฟลาโวนอยด์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพดี สามารถยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ในหลอดทดลอง การวิจัยนี้สรุปได้ว่าเอทิลอะซิเตตและเอทานอลเป็นตัวทำละลายที่เหมาะสมสำหรับสกัดสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและมีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ที่ความเข้มข้นสูงสุด ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร โดยไม่เกิดความเป็นพิษต่อเซลล์ เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนสรรพคุณของตำรับยาบำรุงไขข้อในการต้านการอักเสบของตำรับยาบำรุงไขข้อจากอนุมูลอิสระและไนตริกออกไซด์ เพื่อพัฒนาต่อยอดเป็นเภสัชภัณฑ์ต่างๆ เป็นทางเลือกทดแทนการใช้ยาแก้ปวดและระงับอักเสบ ข้อเสนอแนะ ควรศึกษาใน chondrogenic cell ที่แยกจากกระดูกข้อเข่าของมนุษย์ และศึกษาฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและฤทธิ์ต้านการอักเสบในสัตว์ทดลอง งานวิจัยนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากสถาบันวิจัย มหาวิทยาลัยรังสิต ขอบคุณค่ะ